ปีที่แล้วมันมีแค่ 2,700 ลูก
2,700 ลูกนะครับผมโหปีนี้กะไว้กี่ลูกกันเนี่ย
มีนี้ 4,100
โอ้โห 4,100นะครับผม
ครับ
จากที่นับมาใช่ไหมครับผม
ครับแล้วปีกายไปฟาร์มหนาม
โอ้โห
90
90
ปีนี้ได้ 155บวกเพิ่มมาตันหนึ่งก็ประมาณ
โอ้โห
60,000 เนาะ
ครับโหตันหนึ่งโหเยอะมาก
9 9แล้ว5 65,000
ปีแล้วก็เหมาความหนามเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โหแต่ได้90
90
บาทแต่ปีนี้เหมาความหนามพี่จ่อยได้155นะครับท่านผู้ชมครับ ครับผมก็โอ้โห ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีพี่จ่อยครับ
ครับ
ครับผมก็ตามที่เห็นมา หลายๆคลิปของพี่จ่อยนะครับผมก็เหมาไปได้ใช่ไหมครับผม
เหมาไปแล้วครับ
เหมาความหนามไปโลละ155ใช่ไหมครับผมครับผมก็ทำสัญญาเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับ ที่ 31
ก็ถือ วันที่31เดือนนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อตัดแล้วครับผม
อีก3 วัน
อีก3 วันนะฮะแล้ว พ่อค้าที่มาดูเขาว่าไงบ้างครับผม
เขาชอบหนามครับเนี่ย
ครับ
วันนั้นมา3 รอบเลย เลยใจอ่อนก็เลยตกลงเข้าไป
ครับผม155เลยครับผม
155ทุกลูก
ครับ
ยกเว้นหนอนกับ ตาดำ
เขาดูแล้วเป็นไงบ้างครับผมพ่อค้า
เขาก็ชอบเลย
ครับ
แล้วมีชุดหลังมีมาดูอีกหลายเจ้าก็โอ้ไม่น่าขายไปเร็วเลยครับว่ะ
อืม
คือเราพอใจนะ
ครับพอใจ
แค่นี้ก็ประกันไว้ก่อน
คนนี้ ถ้า130ก็พอแล้วใช่ไหมครับนี่มา155ครับผมก็มีหลายท่านอยากจะรู้นะครับผมว่าพี่จ่อยเริ่มต้นมาได้ยังไงครับผมแบบ หลังปีที่แล้วกับปีนี้มันต่างกันครับผม
ต่างเยอะต่างเยอะปีที่แล้วมันไม่ได้เป็นทุกต้นครับ
ต่างเยอะใช่ไหม ครับ
และลูกก็ไม่ได้แบบนี้ด้วย
อืม
ปีนี้เราจะเพิ่มมาสัก เยอะเหมือนกันนะ
อืมครับผม
ปีนี้
ปีแล้วได้ประมาณ9 ตันใช่ไหมครับผม
ครับ
อ๋อครับผมปีนี้
ปีที่แล้วมันมีแค่ 2,700 ลูก
2,700 ลูกนะครับผมโหปีนี้กะไว้กี่ลูกกันเนี่ย
มีนี้ 4,100
โอ้โห 4,100นะครับผม
ครับ
จากที่นับมาใช่ไหมครับผม
ครับแล้วปีกายไปฟาร์มหนาม
โอ้โห
90
90
ปีนี้ได้ 155บวกเพิ่มมาตันหนึ่งก็ประมาณ
โอ้โห
60,000 เนาะ
ครับโหตันหนึ่งโหเยอะมาก
9 9แล้ว5 65,000
ปีแล้วก็ เหมาความหนามเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โหแต่ได้90
90
บาทแต่ปีนี้เหมาความหนามพี่จ่อยได้155นะครับท่านผู้ชมครับ ครับผมก็โอ้โห แล้วปีนี้ ลงทุนเยอะไหมครับผม
ปีนี้อยู่ประมาณ 7-8 หมื่นนะ
7-8 หมื่นนะครับผมโอ้โหแต่ได้ 4,000กว่าลูกนะครับ
ปีนี้นะ
ผม
ทุเรียนผมมันแค่5 ไร่เอง
<laughs> ทำง่ายๆนะครับปีนี้ครับผม
มีอยู่83 ต้นนึงไงที่มีลูกนะ
ครับ
ที่นับ
โอ้
เช็คดูนะ83 ต้น
แล้วดอกมาทุกต้นไหมครับเนี่ยปีนี้
ทุกต้นครับทุกต้น
ครับ
ต้น
แล้วก็มีอย่างที่ได้ทิ้งเบอร์ไว้ครับผมเป็นเบอร์พี่จ่อยโอ้โหคนโทรมาเยอะไหมครับเนี่ย
ก็มีเขาโทรมาถาม บางเรื่องที่เขาไม่รู้นะครับ
ครับ
เขาว่า ช่วงทำใบช่วงทำลูกทำยังไงมั่ง
อ๋อ ครับ
ผมก็บอกตามที่ผมทำนะ
<laughs> ง่ายๆตามที่เราทำเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็ส่วนไหนที่ว่าอยากรู้อีกก็โทรที่จานโรดที
อืมครับผม
เพิ่มเติม
อ๋อได้เลยครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์พี่จ่อยนะครับว่าเริ่มต้นจากตัดลูกไปที่แล้วนี่มีการฟื้นฟูต้นยังไงบ้างครับผม
ปีที่แล้วครับ
ครับผมปีที่แล้ว เอาปีเนี้ยครับผมแบบ
แล้วก็ตอนไอ้ตัดลูกเสร็จนะ
ครับผมตัดลูกเสร็จนะครับ
ก็ได้ปุ๋ย ที่โลด
อ๋อสารปรุงดินนะครับผม
สารปรับปรุงดินใส่ต้นประมาณ5
ครับผม
โลมั้ง
ใส่5 โลนะครับ
แต่พอปีที่แล้วลูกมันดกไง
อืมใช่ครับ
เลยต้องใส่เยอะหน่อย
อืม
แล้วมันก็ได้มาต้นแบบนี้นะ
ครับใบเป็นไงบ้างครับผมหลังจากใส่แล้ว
โอเคเลย แล้วก็สลับกับอินทรีย์เคมีบางอย่างที่เราใช้สลับกันแล้วก็ปรับสภาพนี้แล้วก็ฉีดจุลธาตุทุก10
อืม อืมครับ ครับผม
วัน
อืมแล้วก็เริ่มการสะสมอาหารเลยใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็สะสมอาหารช่วง
เดือนไหนนะครับ
ทำสารเดือนกันยามั้งวันที่21
อืม21อ๋อฉบสารด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับครับ
ครับ
จบสารเดือนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ ใช้อะไรไอ้6 5 30
อ๋อ5 30 5 25 30ใช่ไหมครับอ๋อครับผม
นั่นแหละ เดือนหนึ่งฉีดทุก10 วัน
ครับ
พอนั้นก็อีกเดือนหนึ่งก็เปิดตาดอกเลย
อ๋อเป็นการสะสมอาหารนะครับผม
ครับ
ครับผมก็
ออกทุกต้น
ดอกเนี่ยอื้อหือมาตึมเลยใช่ไหมครับ
ครับ มานั่นเลยแหละ
ครับผมก็ใช้สูตรไหนมานะครับผมทางดินกับทางลูก ไอทางดินกับทางใบใช้สูตรไหนมานะครับผมในการสะสมอาหาร
ก็มีจุลธาตุ
ทางดินก็ ครับผม
จุลธาตุแล้วก็
อาหารพืชแคลเซียมโบรอน
ครับแคลเซียมโบรอน
5 25 30นะครับผม
ครับ
ครับผมทางดินก็ปุ๋ยใช่ไหมครับ
ใช้15 5 20แล้วก็อินทรีย์แล้วก็สลับทุกตามรอบมัน
อ๋อ อ๋อสารปรุงดินนะครับผมแล้วดอกมาตึมแล้วครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปเดินชมอีกนิดนึงนะครับ
ครับ
ครับ นี่ครับเดี๋ยวเชิญถ่ายตรงนี้ได้เลยครับ แล้วมีแมลงไหมครับเนี่ย
ไม่มีเลยปีนี้หนอนไม่มีเลย
ครับ มี
จะมี ฉีดบ่อยก็คือเพี้ยไฟตอนหลังไปหางแย่แหละฉีดแต่มันก็ไม่ถึงกับมีนะที่เรากลัวไอ้หัวดอกอะไรมันเสียไงแล้ว
ครับผม อืม
ก็ฉีด เลี้ยงไปเรื่อยๆ
ครับผม
ทุกบางที15 วัน บางทีก็ แล้วแต่เรา
อืมครับ ในการติดดอกติดผลนะครับผมก็ อยู่ที่หลายปัจจัยนะผมในการโฉบสารมั่งหรือว่า
ครับ
สภาพอากาศในช่วงนั้นมั่ง
น่าจะมีส่วน
ปีนี้สภาพอากาศเป็นใจไหมครับผม
ก็ โอเคนะปีนี้
ครับ
มาชุดหลังยังมาโดนลมมั่งโดนไรแดงมั่งแต่ใบมันก็อยู่ได้ปีนี้
อืม ครับผม
มัน
แล้วดินเนี่ยเป็นดินอะไรครับผมของพี่จอย
ดินไอ้ทรายครับดินทราย
อ๋อดินทรายนะครับผม
ครับ ผมไม่ได้ยกโคก
ครับนี่ครับ
ถ้าก่อนโค่นยางใส่กระปุกเลย
ปลูกเลยใช่ไหมครับ
เนี่ยไม่ได้ยกโคกอ่ะ
อืม
ที่เป็นโคกเนี่ยใช้ จอบกบช่วยหน่อยตอนทำโคนเล็กๆไง
ครับ อ๋อเป็นดินทรายนะครับผม
ครับ
แล้วน้ำเนี่ยลดยังไงครับผมช่วงที่ ทำดอกครับ
รถแบบที่ว่า ตอนนั้นผม2 วันเว้นวันหนึ่ง
อืมครับ
ตอนทำดอกเพิ่งมาเปลี่ยนตอนมีลูกไข่ไก่เองที่ว่าวันเว้นวัน
อืม อ๋อลูกเท่าไข่ไก่ก็เปลี่ยนมาเป็นลดวันเว้นวันนะครับผมแต่ช่วงดอกมาเนี่ยถึง
ครับตอน
ก่อนถึงลูกเท่าไข่ไก่ก็
ลดวันเว้น2วัน
สองวันอ๋อครับผม
ครับ
กี่นาทีครับเนี่ย
ผมลด35 40 ประมาณนี้ถ้าวันไหนอากาศร้อนๆก็
อ๋อครับผม ครับ
40วันไหนธรรมดาก็30
อืม อ๋อ
ประหยัดหน่อย
ครับเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผมก็สำหรับการรดน้ำก็แต่ละส่วนจะไม่เท่ากันนะผมแต่ของพี่จ่อยเป็นดินทรายใช่ไหมครับ
ครับครับ ครับ
ดินทรายแล้วก็อากาศร้อนถ้าอากาศร้อนก็เพิ่มน้ำหน่อยใช่ไหมครับ
ผมมันเป็นหัวเล็กหัวเบาเนี่ยหัวแบบนี้มันจะสวิงพอดีพอดีเลย
อ๋อดูหัวครับผม อืม
เบาครับเบา
ผมบอกใช่ไหมครับ
ควบคุมน้ำได้ง่าย
ครับ
ถ้าเราจะไปไกลแล้วก็อัดหน่อย
อืม
มันจะมาพอดีพอดีประมาณนี้ใบอ่อนมันก็จะไม่ค่อยออก
อืม นี่ก็ลดอยู่ในทรงพุ่มใช่ไหมครับ
ครับในทรงพุ่ม
รูรอบทรงพุ่ม
แล้วมันจะควบคุมช่วงที่ว่าเรายังไม่ให้มาก่อนมันจะมาในรอบพอดีเลยใบอ่อน
ครับ
นี่ใบอ่อนมาตอนอายุ ประมาณ60 วัน
60 วันใช่ไหมครับ อืม
รอดไปได้
ครับ อ๋อเดี๋ยวเชิญทางนี้ครับมันร้อน
มีถึงครึ่งก็เลยไม่ต้องไปช่วยอะไรมัน
<laughs> ครับผมแล้วดอกมีฝ่อไหมครับเนี่ย
ปล่อย ไม่มีปีนี้ดอกสวยครับดอกแข็งแรงปีนี้
แข็งแรงใช่ไหมครับไม่ฝ่อ
ดูตามคลิปที่แล้วยังบอกโอ้โหดอก
ครับ
พวงเบิ่มเบิ่ม
อ๋อ <laughs> ใช่ครับเหมือนที่อยู่ในคลิปเลยนะครับผม
ครับ
ก็ได้ถ่ายไปแล้วนะครับ
ก็ได้แคลเซียมโบรอนของชิโรด
อืมครับ
ผสมกับจุลธาตุมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ครับฉีดเรื่อยๆฉีดแค่นี้ครับผม ครับ แล้วมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมไหมครับหรือแค่ประมาณเนี้ยผมฉีดอย่างเดียว
ก็ประมาณนี้ครับคือมันไม่มีหนอนไม่มีอะไรเราก็ไม่ต้องไปฉีดมันเปลืองฉีดแค่จุลธาตุ
ครับผม อืม
แล้วก็ใบมันก็จะ ผมคิดว่ามันแข็งแรงของมันเอง
ครับ
มัน
เพราะตอนช่วงดอกบานนี่พี่จอยได้ฉีดยากันแมลงอะไรไหมครับ
ไม่ได้ฉีดครับ
อ๋อไม่ได้ฉีด
ช่วงดอกบานเว้นไว้
อืม
แล้วมา ดอกบานแล้วก็ช่วงหางแย้เราเบาน้ำ เคยลด35
ครับ
เหลือ25เหลือ 20เหลือ 15อยู่ประมาณสัก
อืม ครับ
2-3 งวดแล้วทีนี้ค่อยๆเพิ่มน้ำไปนี่
อืม
โอ้โหติดดีทุกลูก
ใช่ไหมครับ แล้วแมลงก็ไม่ค่อยมีรบกวนใช่ไหมครับทีนี้
ไม่ค่อยมีครับ
เออเป็นอะไรไม่รู้
ส่วนมากตอนไอ้ลูกเล็กอ่ะเราดูแลแค่เพี้ยไฟอย่างเดียว
ครับ
อย่าให้มันมา
อ๋อใช่ครับ
กินพวกหางแย้พวกลูกมันปีนี้เพี้ยไฟมันก็ดูทุกลูกไม่มีหัวจีบเพราะว่าถ้ามีเพี้ยไฟเนี่ยหัวจะจีบหนามจะเสีย
ไม่มี มันจะจีบใช่ไหมครับ อืม
ไอ้พวกลงมาดูนี่มันเดินดูสองทีมโอ้โห หนามมันไปดูที่อื่นมันบอกว่าถ้าใครเขามีหนามแบบนี้ ผมสู้ราคาได้มั้ง
ครับโห ขอเขาเป็นหนามงี้ผมเอาราคาได้หมดเลยใช่ไหมครับ
หนาม ทุกลูกดูหนามมันจะใสไม่มีอะไรเลย
นะครับผม ครับ
ภูของมันเลย
ครับ
กองดูลูกนี่ ใสเลย
เนี่ยผม
ไปดูลูกใหญ่ๆก็ใสหมด
อืม ปีนี้ผลผลิตจากพี่จ่อยที่ กำหนดมาก็ บวกเพิ่มเป็นเกือบเกือบ2 เท่านะครับผม
เดี๋ยววันที่31แหละเดี๋ยว
ครับเดี๋ยววันที่31เดี๋ยวมาดูใหม่ครับผมว่าได้กี่ตันกันแน่ครับ
จะลองเช็คลูกดูแล้วก็บวกน้ำหนักดู
ครับ โหได้
เพราะว่า
ลงทุนเพิ่มนิดหน่อยแต่
พวกลงมันบอกว่าวันที่31 น่าจะได้เกินครึ่งมันบอก
ครับ
เพราะมันแก่มันน่าตัดได้จากวันที่25แล้วทุเรียน ทีนี้มันขอ เป็นสิ้นเดือนไง
ครับ
แล้วก็ไม่เป็นไร อยากตัดทีเดียวเยอะๆไง
แล้วสวนแถวบ้านพี่จ่อยนี่มี เออ เหมือนพี่จ่อยไหมครับผมหรือว่ามีปัญหาอะไรไหมครับผมที่แบบสวนรอบข้างครับ
แถวใกล้ๆนี่แหละบางคนเขาก็ยังเขามองอยู่แต่ของเขาไม่เหมือนของเรา
อ๋อครับ
ลูกก็ไม่ค่อย แถวนี้นั่นรู้สึกจะเป็นแปลงนี้ตัด ก่อนเขา
ครับอืมเอาแปลงก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
แถวนี้ไม่มีของออฟขนาด60ไร่ยังไม่มีเลย
ครับ
ปีนี้ไม่ออก
โหเอาปีนี้สวนเขาสวนรอบข้างไม่ออกใช่ไหมครับผม
ครับจะมีรุ่นนี้มีไม่กี่ลูกที่เหลือเป็นรุ่นหลังเท่ากำปั้นนี่
อืม ครับ แล้วน่าจะร่วงนะฮะ
ทั้งแปลง ปีนี้ทำยากเขาบอกปีนี้ทำยาก
อ๋อครับผม ครับแต่ของพี่จ่อย
โอ้โหแล้วปีกายก็ดกมาไปดูทางนี้ก่อน
ครับไปดูทางนู้นครับ
เพราะว่า ปีกายก็ดกแต่ลูกไม่โตเหมือนปีนี้เพราะปีที่แล้วเรายังไม่รู้สูตรไอ้ตัวปรับปรุงดินไง
ครับ ครับผม
ปีนี้ไอ้ตัวปรับปรุงดินมาช่วยเยอะ
โหปีนี้
ดูลูก แต่ละต้นแต่ละต้น
ใส่มานานแล้วครับผมตัวสารปรับปรุงดินนะครับโหดูครับท่านผู้ชม
ใส่ตอนลูกประมาณไข่ไก่อะ
ครับ
ที่แรก เขาใส่มาก่อนแล้วทีนี้เรายังไม่รู้จักไงเห็นเขาบอกที่โรดเขาว่าพี่จอยใส่ยังบอกยังไม่ใส่อะเขาว่าเอามาใส่เลยเขาว่า
ครับผม ครับ
แล้วมาใส่ตอน ใบอ่อนออกมาก็ช่วยได้เยอะเลย
อืม ช่วยได้เยอะใช่ไหมครับ
ดูหนาม ใสแจ๋วเลย
ครับอ๋อแล้วก็ต่อมาเป็นเรื่องของการโฉบสารนะผม พี่จ่อยโฉบสารทุกปีไหมครับเนี่ย
เพิ่งจะนี้ปีนี้ปีแรกครับ
อ๋อปีนี้ปีแรกใช่ไหมครับ
ผมโฉบแค่
2 ลิตรใช่ไหมครับ
2 ลิตรครึ่งน้ำ1,000 ลิตร
อ๋อ2 ลิตรขึ้นน้ำ1,000 ลิตรนะครับผม
ทีเดียว
ครับ
ไม่ต้องไปช่วยตัวไหนเลย
ครับผมแล้วสภาพต้นก็ไม่มีทรุดโทรมใช่ไหมครับผม
ไม่มีครับดู
เนี่ยผมดูได้หมดเลยครับผม
อันนี้ทุเรียน6 ปีนะน้องกล่อง6 ปีครึ่ง
อันนี้ 6 ปีเหรอครับ
6 ปีครึ่ง
โหทุเรียน6 ปีครึ่งนะครับผมท่านผู้ชม
6 ปีครึ่ง
กี่ลูกครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดู
แต่หน้าบ้านน่ะ8 ปี
โอ้โห62 ลูกครับผม
มันจะก่อนกัน2ปี
ครับ
เนี่ยดู แบบเดียวกันหมดเลย
ครับ
ปีกายไม่ค่อยดกแถวเนี่ย ใน2,700มั้งทั้งหน้าบ้านหลังบ้านยังได้ไป9 ตันเลย
อืมครับ
ปีนี้ก็ น่าจะเพิ่มมา ไม่ต่ำกว่า4 ตันแล้ว
ครับ
แต่มันมาเพิ่มตรงที่ราคาเลยไง
ราคาโหยิ่งดีแล้วเนี่ย
เพิ่มมาตันละ60,000
ครับผม
จากปีที่แล้ว ดูน้ำ
แต่ดีตรงที่ไม่มีแมลงครับผมตอนดอกบานก็มีแมลงเข้ามากินใช่ไหมครับ
ไม่มีอ่ะ ไม่มี
อืม
ไอ้ที่ลองกันช้ำเฉยดูไม่มีอะไรเลยใสแจ๋วเลย
เนี่ยครับ ใช่ครับ แล้วก็สังเกตได้นะครับผมพี่จ่อยเขาจะไม่เต้าลูกเลยใช่ไหมครับผม
เต่าก็ไม่เต่าไอ้ลองบางคนเขาลองนะ
ครับผม
ของคนอื่นเขาลองกันหมดผมไม่ลอง
ครับดูขั้วนะครับผมขั้วใหญ่มากเลยครับครับ
ผมจะฉีดยาช่วยเวลาฉีดยาก็ฉีดที่โดนขั้วแล้วก็ฉีด ตามกิ่งให้หน่อยครับกัน
ครับ
เพราะเรา ไม่ถึงมัน
ครับ
ดูแลไม่ถึงอาศัยฉีดจุลธาตุแล้วก็ไอ้พวกนี้ช่วย
สูตรพี่จ่อยปีนี้ง่ายมากครับผม
ง่าย
ฉีดจุลธาตุอาหารพืชแคลเซียมโบรอน
คนอื่นเขาเต้าหมดแล้วเนี่ย
สารปรับปรุงดินใช่ครับแล้วดูขั้วครับผม
ในบ้านเขาบอกโอ้มันต้องไปเต้ามาหรอกเขาบอกว่าไอ้ลมโยกแล้ว มันจะแข็งแรงไงดู
ครับ อืม
แล้วมันจะสร้างเซลล์ของมันเองแข็งแรง
ครับ ไม่มีเต้าเลยครับผม
ไม่ต้องเต้าหรอกอย่างนี้เต้าทำไม
แล้วลมแรงไหมครับผมที่นี่
บางคนเขาเอาอะไรเต้าตูดขั้วคด
ใช่ครับ ใช่ขั้วมันจะคดใช่ไหมี่
น ไหวไม่ธรรมชาติของมัน
อย่างตอนนี้พี่จอดรถน้ำกี่นาทีเนี่ยอารมณ์แรงมาก
วันนี้ผมลด50ครับ
50 นาทีนะครับผมอืม
วันเว้นวัน
วันวันนะครับผม
อากาศมันร้อนมากเลยตอนนี้
อันนี้รู้สึกว่าเออหยุดฉีดก่อนใช่ไหมครับผม
ไอ้พวกอันนี้ผมหยุดมาตั้งแต่
เป็น 100 วันอืม
วันที่ 20แล้ว
ครบ100 วันพอดีใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
ฉีดไปก็เปลืองเพราะลูกมันเข้าแป้งเข้าอะไรหมดแล้ว
ใช่ครับ เตรียม
เราเก็บไว้จะฉีด รอบหน้า
ครับผมเตรียมรับเงินอย่างเดียวตอนนี้ครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็ดูแลแค่พวก หนอน
ครับผม
เดี๋ยวมันหลงมาเข้ากุ้งเข้าคั่วเดี๋ยวมันจะเสียราคา
อืมใช่ครับแล้วปีนี้กะจะทำเอ้ยปีหน้ากะทำไงต่อครับผมเออหลังจากลูกเออตัดลูกปีนี้แล้วครับ
ก็เดี๋ยวตัดลูกเสร็จก็เอาปุ๋ยคุณโรดปุ๋ยตัวที่ผมใช้ปีที่แล้ว
ครับ
ใส่ไปแต่ว่าปีนี้จะเพิ่มเป็นสักอีกสักโลนึง
อืม ปีที่แล้วตัดนี่มียืนงงไหมครับผมต้นทุเรียนมียืนค้าง
ไม่มีก็ไม่มี
อืม
บางคนเขาบอกว่าโอ้ ปีที่แล้วเขาว่ามึงตายแน่เขาบอกเอาลูกดกไง
อ๋อครับ
พอดีเจอที่โรดก็ว่าพี่จอยเดี๋ยวเอาปุ๋ยผมมาใส่เขาว่า ถ้าตายผมให้เหยียบหน้าเลยก็บอกงี้จริงนะถามพ่อดู
ครับ ถ้าตายให้เหยียบหน้าเร็ว
<laughs> ผมคิดในใจผมก็ไม่ได้พูดกับใครเขาหรอกว่าเอ้ยที่โลกก็บอกกันจริงๆเขาว่าตายมาเหยียบหน้าผมเลยพี่จอยเขาบอกไง
<laughs> ครับ
ตัดเสร็จก็ที่ไอ้ทุกมาตอน50 ลูกมาใส่ทุเรียนเล็กใส่อะไรด้วย
อืม โห ปรากฏว่าเป็นไง
ก็เห็นมันแบบนี้มาแบบนี้นี่
ครับ
ดีกว่าปีที่แล้วอีก
อ๋อทุเรียนเล็กก็ใส่เหมือนกันใช่ไหมครับผม
ใส่ครับพอดีมันเหลือก็ว่าใส่ทุเรียนเล็กได้
โอ้ทุเรียนเล็กต้นโตมากครับเนี่ย
นี่2 ปี
ต้น2 ปีนะครับผมโอ้โห
นี่ท้ายๆสวย
ของปีหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ มีตายต้นนึงซ่อมเอาหมอนเอาก้านยางมาซ่อมไว้
อืม ครับผม เนี่ยโอ้โหทุเรียน2 ปี อืมโตใหญ่
อีก2 ปีอีก2 ปีก็จะปล่อยลูกแล้วน้องกล่อง
ครับ
เดี๋ยวปีนี้จะตัดยอด ตัดปี3
อืม ครับ
เนี่ยแบบนี้เหมือนกันผมตัดปีที่3เลย
เออส่วนรอบข้างนี่ใหญ่เท่านี้ไหมครับผมส่วนรอบข้าง
ไอ้ แปลงนั้นก็5 ปีครึ่งแล้วนะ
อ๋อยังต้นทอง
ยังไม่มีลูกเลย
ครับผม ต้นประมาณพี่จ่อยแล้วครับเนี่ย
เขาก็เห็นอยู่แต่เขาไม่อะไรกันไม่รู้
ครับ เพราะว่ามันไม่มีฉลากสินค้าเลยครับ
ครับ
คนเลยไม่กล้าใช้
เดี๋ยวเขาก็รู้เป็นเดี๋ยวตัดลูกตัดอะไรเดี๋ยว พวกเขาก็คอยดูเขาว่าปีนี้ลูกมันจะมาแบบไหนครับ
เนี่ยผม ครับ โอ้โห แล้วยาจับใบได้ใส่ไหมครับผมพี่จอย
ยาจากใบปีนี้แทบไม่ได้ใช้เลย
น้องใช้ไม่ได้ใช้ครับ
ครับเพราะว่า ฝนมันไม่ค่อยชุกเลยไง
อืม
ฉีดธรรมชาติเนี่ยจุลธาตุก็ฉีดตามลูกลำเลย
ครับผม
ต้นนี้เนี่ยก็จะตายแล้วตอน มันไม่ค่อยสวยนะเพิ่งจะเป็นลูกปีนี้เอง
อืมปีนี้ก็รอดไป40ลูกครับ
ปีนี้น่าจะได้2 เข่งอยู่นี่
<laughs> ครับ
ดูลูกใหญ่ๆเลย
ใช่ครับผม
ผู้กองดูหนาม
นะครับผม
ล่องแก่ไงหนาม
อืม
ทีแรกมันกระด้องกระแด่งไงมันแหละ ปีกายไม่มีลูกสักลูกตอนนี้
ครับ
เพิ่งจะมาได้ปีนี้เอง
ปีกายลูกก็ไม่มีใช่ไหมครับท่าน
ไม่มีครับไม่มีสักลูกเลย
ง่ายๆครับผมปีนี้พี่จอย
เพิ่งฟื้นเหมือน2 ต้นเลยกำลังฟื้นมัน
อ๋อ
ได้ตัวปรับสภาพดินแล้วก็ฉีดดูใบมาแล้วนะ
ครับ อืม
มันอยู่ใกล้ป่ายางไงแต่ก่อนยังไม่ได้โค่นยาง
ครับ เนี่ยผม
ต้นนี้ก็ดกปีที่แล้วนี่ ต้นนี้ดกเกินต้นเลยนี่ พี่เอาไป50ต้นนี่ ดูหนามดูหนาม
เนี่ยครับผม
พวก
ยาจับใบไม่ได้ใช้เลยนะครับผมปีนี้
ไม่ได้ใช้ครับ
ครับ ลดต้นทุนบีครับเนี่ย
ปีนี้ยาจับใบไม่ค่อยได้ใช้
ครับ แล้วก็
ใช้ตอนที่ว่าสำคัญคือตอนไอ้เปิดตาดอกแค่นั้นแหละ
ครับอ๋ออย่างนั้นเดียว
ครับ
ดีแล้วครับผมไม่ต้องเสียค่ายาจับใบเพิ่มครับ
ครับ
อืมเนี่ยครับลูก อาหารพืชจุลธาตุนะครับผมดูครับ อาหารพืชจุลธาตุแคลเซียมโบรอน
แก่แล้ว เดี๋ยวดูวันที่31จะหั่นได้เท่าไหร่
<laughs> ครับเอาแต่กะไว้ที่ นับไว้ก็4,000ลูกนะครับผม
ประมาณเกือบ 4,200 นะครับ
ครับ เกือบ4,200
เกือบ 4,200 อ่ะ
แล้วก็มาดูที่ว่าตัดนี่มันจะได้กี่ตันนะครับ <laughs> ดูครับ
น้ำสวย
ตอนนี้ 59ลูกนะครับผมโอ้โหดูครับ
ไม่มี พวกหนอนพวกอะไรลาดำก็ไม่มีปีนี้
ครับผม แล้วปีนี้ พี่จ่อยได้ทดลองการ ไว้ลูกแบบไอ แบบพวงไหมครับผมแบบไว้ลูกแบบพวงครับ
ก็ ทีแรกก็อยากได้อยู่ทีนี้ว่า ดอกที่มันออกมามันมาแบบนี้ก็เลยไม่เอาแบบนี้
อ๋อมันมาในสไตล์นี้ใช่ไหมครับ
ถ้าพวงก็ใหญ่แบบแถวโซนหลังบ้าน2 แถว
อืมครับผม
ที่พวงโอ้โหลูก
อืม
4 โลขึ้นลูกอ่ะ
สีลูกขึ้นนะครับผม
อันนี้พวงอ่ะ
ครับ
ถ้ากระจายกระจายลูกยังไม่ค่อยโตตัวกล้องดูเลยกระจายกระจายนี้มันจะไม่ค่อยโต
ครับ
ลูกประมาณ3 โล 3 โลกว่า เนี่ย
โหแต่เป็นพวงมันจะโตเลยครับ
แต่ 2 แถวหลังบ้านพวงเยอะ
ครับ
พอพวงนี่โอ้โหลูกแผ่ลูกใหญ่
ครับผม
อยากได้เยอะพวงอ่ะแต่มันไม่มา
แล้ว ใช่ครับผม แต่ปีนี้พี่จ่อยก็ อันนี้รุ่นแรกเลยใช่ไหมผมรุ่นแรกรุ่นเดียวเลยใช่ไหมครับ
รุ่นแรกครับอันนี้ปัดดอกวันที่6ที่7
อืม
ธันวาไงเนี่ย
ครับ
รุ่นนี้
แล้วมีการเตะ
แต่ ที่บ้านมันโศกกว่าเขาไงเห็นคนมาดูเขาว่าดินมันโศกกว่าเขา
ครับ อืม
เนี่ยดูหนามหยีไปหมดแล้วเนี่ย
ครับผม แล้วดอกนี่มีการแต่งช่วงไหนครับผม
ดอกก็ แต่งตั้งแต่เริ่มเป็นไอ้มะเขือพวงแล้ว
อ๋อแต่งช่วงมะเขือพวงใช่ไหมครับ
คือช่วงปลายๆเราไม่เอาแล้วก็ใกล้โคนหน่อยเราจะเอาช่วง
ครับ อ๋อ
ที่ว่าจะไว้ลูกได้ประมาณนี้
ครับ
แต่ไม่มีจริงก็เอาไว้
อ๋อเดี๋ยวกันนะครับเมื่อกี้เออช่วงปลายๆพี่จ่อยจะไม่เอาเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
คือเอาไว้ก็เป็นภาระ เปลืองเปล่าๆคือ
โอ้โหดูขั้ว
ถ้ามีช่วงนี้เราจะเอาช่วงนี้นี่ช่วงกลางๆ
ครับ นี่ครับผม อ๋อช่วงกลางเดี๋ยวใช่ไหมครับ
ครับมีบางคนเขาต้องเต่าไว้ มันต้องเต่ายังไงก็ไม่ร่วง
แล้วดูเดี๋ยว
เนี่ยดูสองลูกใหญ่ๆกันเลยมันต้องเต่าอะ
เนี่ยนะครับ
แต่ไปดูพวงลูกใหญ่นะ
อืม
แถวหลังบ้านจะเป็นพวงเยอะ
ครับ
ลุงเบ่งมาได้ไงลูก บางที3 ลูก 4 ลูกโอ้โหลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ครับผม
นี่ก็พวง ทีนี้เพิ่งจะมาโยงหมด2-3 วันเอง
ครับ
หรือ เด็กมันโยงให้มันลืม
อืม
ดูลูกมัน
เนี่ยครับผม ผลตอบรับปีนี้ของพี่จ่อยนะครับผม
เดี๋ยวไปดูตรงหลังบ้านลูก
ไปเดี๋ยวไปดูหลังบ้านครับ
คือพวง ทุเรียนที่จริงมันตัดได้เนี่ยวันที่25 26แล้ว
ครับ
มันก็เลย ขืนเอาเพราะว่า สิ้นเดือนมันตู้มันจะออกไง
ครับผม
มีแต่แบบนี้กันเลย
ลูกนี่
ลูกนั้นก็6 โลมั้ง
กะไว้รุ่นเดียวเลยใช่ไหมครับผมทีนี้
รุ่นเดียวครับมีแต่รุ่นเดียวเลย
ครับผม
มีหน้าบ้านอยู่2 ต้นมั้ง
มีรุ่นออกมาก็แต่งทิ้งอยู่ใช่ไหมปีนี้
ครับเพราะว่า
เพราะก็พอแล้วรุ่นเดียว
มันพอต้นแล้วไง
ครับ เลยปีนี้พี่จ่อยเลยเป็นการดูแลง่ายเลยครับผม
ทำง่ายไปเลย
ครับ
ถ้าเป็น2 รุ่นมันเคยมี พอมันออกมาสัก เลยกำปั้นหน่อยมันเริ่มงอแล้วมันไม่สวยมันเลยก็เลยโละทิ้งแล้วลูกแรกก็โคตรโตเลย
ครับ
ลูกมันน้อยนะ
อืมนี่ครับ
ลูกกิ่งนี่เลย1 2 3 4 4 5
ต้นก็เบลเลอร์เทอร์เลยครับนะ
โต
ต้นขยายนะดูครับ
6 ปี 6 ปีครึ่ง
ครับผม
แต่ปีกายทำยากหน่อยปีกายเพราะว่าเพี้ยแป้งเยอะปีกายเราไม่รู้สูตร
อ๋อพี่แป้งครับ
ไปล่อแต่ไอ้น้ำตาลทางด่วนฉีด
อืม
ช่วยเยอะ พอเสร็จตั้งหน่อยโอ้โหเพี้ยแป้งมาเอง
ครับ
บางทีเราไม่เห็นมันไง
อืม
มันอยู่ในซอกอะ
ครับ
ดำไปหมด
อ๋อปีแล้วมีการใช้น้ำตาลขั้นด่วนด้วยใช่ไหมครับ
ครับปีนี้ไม่ได้ใช้เลย
แล้วปีนี้ไม่ได้ใช้ครับเพี้ยแมลงอะไรก็ไม่กินใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีเพราะว่า
โอ้
ไอ้น้ำตาลทางด่วนตัวล่อแมลงเลย
ใช่ครับ ปีนี้ก็ไม่มีแต่สังเกตได้เพี้ยไฟลายแดงก็มีน้อยใช่ไหมครับ
ปีนี้ ไม่ได้ ครับน้อย เอาเลยผมเอาได้นะเขาว่า เนี่ยต้นนี้ที่ว่ามี2 รุ่นน้องกล้องดูพอเอารุ่นที่ว่าไม่ค่อยดีออกโอ้โหลูกมัน เจอเข้าไปลูกนี้ก็เกินนี่
ครับ
นี่เกินพิกัด
โอ้โห ดูสิครับ
เป็นเพี้ยแป้งนี่ล้างออก แบบนี้
สไลด์ผิดครับ
อันนี้นี่ก็เพี้ยแป้งดูรอยยังไม่หมดเดี๋ยวจะเก็บอีกทีนึงไง
ใช่มีรอยครับ
เก็บอีกทีนึง เดี๋ยวได้ 155
ครับผม ครับ
เดี๋ยวไปตกไซส์แล้วก็ <laughs> ไม่ได้เท่าไหร่ยังไม่ถามมันอยู่
อืม ครับ
ดูลูกมัน
ดูอย่างลูกนี้ครับดูลูกครับ
ลูกนี้น่าจะ6 โลเกินนะ
ครับผม
เนี่ยใครเขาว่าติดต้นไม่โตน้องกล้องดู
โห ครับผมอันนี้มีคนเขาบอกว่าลูกที่ ติดต้นจะไม่โตใช่ไหมครับโอ้โหแล้วดูขนาดลูก
ต้น ลูกนี้ น่าจะเกิน5 โลมั้ง
ดูมือครับดูเราดูขนาดลูกครับ นี่ครับต้นนี้
ลูกนี้เกินแน่
ครับเอาเมื่อกี้เห็นเหมือนมีรถ
นี่ก็เกิน
ฉีด กำจัดเพลี้ยแป้งใช่ไหมครับผม
ครับ
สูตรไหนนะครับผมพี่จอย
เนี่ยล้าง เอาสไลด์ล้างมีคนเขาบอกมา
<laughs> ฉีดซันไลท์ใช่ไหม
แล้วก็ไม่เป็นพิษกับไอ้คนไม่มีอันตรายด้วย
ครับผม
รุดหมดแหละ
อ๋อสไลด์ใช่ไหมครับ
สไลด์
อัตราการผสมยังไงนะครับผม
ใช้ สมมติ ไอ้ครึ่งกิโลก็น้ำ500 ลิตร
ครับผม ครึ่งกิโลน้ำ 500 ลิตร
500 ซีซีอ่ะ
โอเค
แต่สไลด์มันจะถุงอยู่ประมาณ300 ซีซี
อืม
สองถุงก็600ผสมกับยาเพี้ยแป้งหน่อยนึง
อ๋อมีซันไลต์ยาเพลี้ยแป้งนะครับผม
แล้วฉีดใส่เพี้ยแป้งทีเดียวแล้วทีหลังเราไม่ต้องไปฉีดแล้วเพราะมันตายแล้วล้างอย่างเดียว
ครับ
ล้างออกอย่างเดียว
อืม นี่ครับผม
ต้นนี้ในรุ่นเดียวได้เยอะหน่อย
เนี่ยอันนี้เป็นรุ่นเดียวนะครับ65ลูก
แค่เอาไม้ขัด
เนี่ยครับ เหมือนที่พี่จ่อยว่าครับผมไม่มีการเต้าลูกเลยครับ โอ้ อันนี้รดน้ำเหมือนแปลงนู้นเลยใช่ไหมครับ
เหมือนกันครับเหมือนกัน
อืม
ขั้วแข็งแรง
ครับ นี่ครับ
ดูข้างบนข้างบน
อืม
ดูเต้าไอ้ลูกก็ได้สี่ลูกขั้วเดียว
ครับ เนี่ยเอาตอนนู้นครับ
แป้ง อยู่
โอ้โห
ติดกิ่งติดเกิ่งลูกโตหมดน้ำก็เห็นไหมที่ว่าติดกิ่ง
เนี่ยใช่ไหมเนี่ย
อย่างลูกนี้ไงเกิน5 โลเลย
โอ้โหนี่ครับ
หรือ6 โลเลย
ลูกนี้ อืม ติดเลย
ข้างบนพวงนั้นสี่ลูก
ครับ
สี่ลูกก็ยังโตอยู่ จริงอยากได้พวงแหละแต่มันไม่มา
<laughs> ครับผม
มันก็เลยเอาตามนี้ไป
ครับ นี่ครับสังเกตได้จะเป็นรุ่นเดียวกันหมดนะครับผม
เนี่ย ตอนนี้ลูกน้อยดูลูกมันดิ นี่ก็มีเพี้ยแป้งนะ
อ๋อแต่ก็กำจัดเลยครับ
แต่ล้างแล้ว ล้างแล้วแหละ
อืมสะอาดเลยฮะ
ฉีดยาบางทีเรา มองไม่เห็นไงในซอกมันเอ้าพอดี ช่วงที่มันสร้างแป้งอะมันจะมีพวกเพี้ยแป้ง
อืมครับผม
มา เกาะลูกมัน
ครับแล้วอ๋อก็มีก้านยาวด้วยใช่ไหมครับผม
มีครับก้านยาวมีต้นนึงก้านยาวก็รุ่นเดียวกับหมอนเนี่ย
อ๋อนี่
ก้านยาวไม่ได้ขายให้ลงนะว่าเก็บไว้
ผมเก็บไว้ดูครับ
แบ่งพวกใครเขาอยากได้
ครับผม ถ้ามี ทางบ้านสนใจพี่ก่อยพี่จ่อยขายไหมครับผม
เขาขายครับขายโล
นี่ครับผม
สุกิ160บ้างเห็นเขาบอกกันเนี่ยก็พร้อม แก่พร้อมกับหมอนแหละอายุพร้อมกันดอกพร้อมกัน
นะครับผม นี่ครับ ทุเรียนนะครับผม
ก้านยาว
ถ้าใครเพื่อนคนไหนสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อเบอร์พี่จ่อยได้เลยครับ
ดูมันสมบูรณ์กันไหนมันออกดอกมาอีกแล้วนะกำลังบานก็มี
ดูครับผม ครับผม เบอร์เดี๋ยวจะ
อยู่ยังหลังผมก็ได้
เอาไว้ด้านล่างนะครับผม
ดูเบอร์
ครับผม
ดูลูกมัน
อ๋อ อยู่ด้านหลัง
ลูกสาวก็ทำให้
อ๋อเอาลูกสาวทำครับ นี่ครับเสร็จแล้วทราบด้วย
มี
ครับผม นี่ครับโหดูลูกขนาดนี้ครับผม ใครสนใจครับผมก็
เอาไปกิน
โทรสั่งพี่จ่อยได้เลยครับผม
ก็ แบ่งเดี๋ยวจะให้ลูกสาวส่งไปให้เพราะว่าเอา
ครับผม
เพื่อนๆที่เขาอยากกินไง
อืม
มืออย่างเรา
โหนี่ครับ
ก็มีชะนีก้านยาวแล้วก็หลงลับแลไม่ได้ขาย
ครับผมใครสนใจนะ
หลงก็จะเอาเราจะไม่ได้ขายคือ
อ๋อ
พวกเพื่อนๆที่เขามาเที่ยวอะไรเผื่อเขาอยากได้แล้วก็แบ่งเขาไง
ครับแบ่งไปกล้องก็จะขอแบ่งนะ <laughs> กินนิดนึงครับ
ขายจากหมอนทอง
ครับผม ครับผมเดี๋ยวไป สรุปที่ต้นสุดท้ายนะครับผม ต้น100ลูกเลยครับ
โอ้ แก่จัดแล้วต้นนั้นน่ะ
ครับ รอการตัดอย่างเดียว
ต้นนี้ก็ใหญ่นะกล้องดูดิ
ครับ
เนี่ย ดูในพวงไง หนึ่งพวงหนึ่ง
ครับ
เป็นพวงตรงนี้เป็นพวงลูกใหญ่
อืม
ผมอยากจะพวงนั่นแหละแต่มันไม่มา
เนี่ยสังเกตได้ครับตอนนั้นพวงลูกใหญ่ๆเลย
ไอ้สามลูกใหญ่กว่าลูกห่างๆอีก
ครับ
สามลูกบนเห็นไหมนะ
ใช่ครับข้างบน
อีกก็สามลูก
อืม
โอ้โหใส่ในพวงสัก30 พวงเนาะ
โอ้โหก็90ลูก
90 ลูกมีแต่ลูกเกือบ5 โลงั้นเลย
ครับ
เนี่ย
แต่ส่วนมากก็ไซส์ลงกล่องหมดเลยครับเนี่ย ไซส์สวยมากครับ
เนี่ยมันมีดำอยู่ 4-5 ลูก
อืมครับ
เลยจะเอานั่นจัดการมันหน่อย
เดี๋ยวปีหน้าพี่จ่อย รับไหมครับผมรับ ดูแลไหมครับผม10,000ครับ
<laughs> แปลงนี้ข้างๆเลย
อ๋อ แปลงนี้ครับครับ
เขาบอกจะให้เดือนละ10,000เขาบอกดูแลเขามี2
ครับผม
แปลงตรงนั้นแปลงนึง
ครับ นี่ครับผม
สีไปหมดแล้วเนี่ยทุเรียนเนี่ย
ครับ เดี๋ยวรอการตัดอย่างเดียวครับผม
อยู่ข้างบนลูกมันหนามมันเนี่ยขนาดนี้ เนี่ยแกจัดแล้วเนี่ย
ครับผม โหนี่100ลูก ปีนี้ก็ได้ผลสรุปเป็นที่น่าพอใจพี่จ่อยไหมครับผมปีนี้
พอใจพอใจครับ
ครับผม ได้เหมาความหนาผมโลละ55นะครับผม แล้วก็ผลผลิตเพิ่มขึ้นเกือบ2เท่าเลยนะครับผม แล้วก็ต้นทุนโหนิดเดียวใช่ไหมครับผม
นิดเดียวครับ
ลงทุนแบบน้อยมากครับผม
ปีนี้น่าจะประมาณ
ครับ
80,000 80,000 กว่า
มากสุดก็80,000นะครับผมเอามา86,000นะครับ
ครับ
เอามา80,000นะครับผมก็ได้ข้อสรุปเป็นที่น่ายินดีแล้วครับผม ครับผมเดี๋ยวสำหรับการตัดลูกครั้งต่อไปของพี่จ่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้คลิปให้ดูอีกทีนะครับผมประมาณ31ใช่ไหมครับ
31 ครับครับ
โอเคครับผม ครับผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีจ่อยครับ
ครับครับ
ครับ